ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แม้เย่เฉินจะมั่นใจ แต่หยินเซียวหยางรู้สึกไม่สบายใจ อดไม่ได้ต้องถามเย่เฉิน ท่านคิดจัดการกับผู้ดูแลซ่งอย่างไร พลังของเธอไม่อาจอย่างรู้ได้ หากท่านต้องการ ฉันจะจัดกลุ่มพี่น้องแข็งแกร่งที่สุดในหน่วยรุมสังหารเธอ เย่เฉินกล่าวว่า เธอเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในทำเนียบผู้ว่าการกองทัพขวา ยังมีประโยชน์ต่อฉัน ไม่อาจฆ่าเธอ พูดจบ เย่เฉินถามอีกครั้ง โครงสร้างองค์กรภายในทหารม้าองครักษ์ของคุณคืออะไร หยินเซียวหยางกล่าวว่า ทหารม้าองครักษ์แบ่งออกเป็น สามกองพัน เก้ากองธง ยี่สิบเจ็ด กลุ่ม กองพันมีหัวหน้ากองพันและรองอย่างละหนึ่งคน กองธงมีหัวหน้ากองธงและรองอย่างละหนึ่งคน กลุ่มมีหัวหน้ากลุ่มและรองอย่างละหนึ่งคน ทั้งสามกองพัน กองพันที่หนึ่งรับผิดชอบการทำเหมือง กองพันที่สองรับผิดชอบการผลิต และกองพันที่สามรับผิดชอบการขนส่งและความปลอดภัย พี่น้องบนชานชาลาคือพี่น้องกองพันที่สาม มีหน้าที่ตรวจสอบรักษาความปลอดภัย นอกจากนี้ยังรับผิดชอบเรื่องการขนส่ง การขนย้าย ยังมีพี่น้องอีกจำนวนหนึ่งทำงานล่วงเวลาเพื่อสร้างหอสังเกตการณ์ เย่เฉินพยักหน้า เงยหน้าขึ้นพูดว่า คุณไปเรียกผู้รับผิดชอบสามกองพัน เก้ากองธง ฉันจะไปพบผู้ดูแลซ่ง หลังจัดการเธอ ฉันจะพาเธอไปพบคุณ หยินเซียวหยางถามอย่างเร่งรีบ ท่านไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพี่น้องของฉันหรือ ไม่จำเป็น เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น แม้เธอจะทรงพลัง แต่ไม่เป็นภัยคุกคามต่อฉัน หยินเซียวหยางประสานมือทั้งสองข้าง พูดด้วยความเคารพ คนมากกว่าหนึ่งหมื่นคนที่นี่ ล้วนรับฟังคำสั่งท่าน เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย พูดทันที ขับรถไปอาคารสำนักงานของคุณ รับคำสั่ง หยินเซียวหยางรับคำสั่งขับรถกลับทันที เมื่อรถถึงชั้นล่างอาคารสำนักงาน เย่เฉินใช้พลังวิญญาณปิดกั้นพื้นที่ในรถ พูดกับหยินเซียวหยาง คุณเรียกพวกเขาไปรอที่ห้องประชุม แต่อย่าบอกอะไรเกี่ยวกับฉันจนกว่าฉันจะปรากฏตัว หยินเซียวหยางพูดทันที รับคำสั่ง พูดจบ เขาพูดกับเย่เฉิน ฉันจะพาท่านไปหาผู้ดูแลซ่ง เย่เฉินโบกมือ ไม่ต้อง ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เย่เฉินดึงพลังวิญญาณกลับคืนมา เปิดประตูเดินลงจากรถ มีทหารม้าองครักษ์ในอาคารสำนักงานไม่มากนัก บางส่วนกำลังพักผ่อน บางส่วนทำงานในพื้นที่อื่น เวลานี้ มีคนรับผิดชอบภายในสำนักงานไม่กี่คน ผู้ดูแลซ่งอยู่บนชั้นห้าในสำนักงาน แบ่งเป็นสองห้อง แต่ละห้องมีขนาดเกือบหนึ่งร้อยตารางเมตรภายในตกแต่งหรูหรามาก ด้านนอกเป็นห้องทำงาน ด้านในเป็นห้องพักอาศัยและบ่มเพาะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน หลายวันนี้ผู้ดูแลซ่งใช้เวลาส่วนใหญ่ทำงานพักผ่อนที่นี่ เดิมห้องนี้เป็นห้องดีที่สุดจัดเตรียมเพื่อต้อนรับทูตพิเศษ หยินเซียวหยางจึงจัดให้ผู้ดูแลซ่งพักที่นี่ ผู้ดูแลซ่ง มีชื่อจริงว่าซ่งรูอี้ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นผู้บ่มเพาะคนแรกของตระกูลซ่งในรอบหลายร้อยปี เป็นความหวังยิ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลซ่งอีกด้วย ชะตากรรมตระกูลซ่งผูกพันกับตระกูลอูมาหลายร้อยปี ความรุ่งเรืองเสื่อมถอยของพวกเขาขึ้นอยู่กับกันและกัน ตอนแรก บุตรสาวคนหนึ่งของพวกเขาแต่งงานให้กำเนิดทายาทแก่ตระกูลอู ต่อมาพวกชิงหุยแข็งแกร่งขึ้น จึงพัฒนาครอบครัวที่เป็นญาติผ่านการสมรสเข้าสู่ตระกูลสายรอง ทำให้มีสายสัมพันธ์ถาวรกับตระกูลอู วิธีการที่อูเฟยเยี่ยนใช้ผูกมัดตระกูลสายรองเหล่านี้ตรงไปตรงมามากเช่นกัน คือการวางยาพิษพวกเขา ขอเพียงตระกูลสายรองสุจริตต่อตระกูลอู พวกเขาจะได้รับยาแก้พิษอย่างต่อเนื่อง เวลาเดียวกัน พวกเขายังได้รับอำนาจเงินทอง แต่หากกล้าไม่เชื่อฟัง ผลลัพธ์เดียวคือทำลายล้างทั้งตระกูล สาเหตุที่อูเฟยเยี่ยนผูกมัดตระกูลสายรองเหล่านี้ เพราะอายุขัยเธอมากขึ้น ตระกูลอูมีความลับมากขึ้น ตระกูลภายนอกที่เหมาะสมในการแต่งงานกลับน้อยลง อูเฟยเยี่ยนไม่อาจปล่อยให้ทุกตระกูลอูได้รับผลกระทบ ดังนั้นเธอจึงสั่งตระกูลอูพัฒนาความสัมพันธ์ตระกูลสายรองหลายตระกูล เพื่อใช้สืบสายเลือดตระกูลอูให้คงอยู่ต่อไป ตามคำสั่งของอูเฟยเยี่ยน ห้ามเด็กสาวตระกูลอูแต่งงาน ต้องรับใช้ตระกูลอูตลอดชีวิต ในขณะที่เด็กชายตระกูลอูสามารถแต่งงานกับเด็กผู้หญิงที่เหมาะสมจากตระกูลสายรองเท่านั้น ภารกิจหลักสำคัญที่สุดของตระกูลซ่งในรอบหลายร้อยปีคือการจัดหาเด็กผู้หญิงวัยเหมาะสมแต่งงานกับตระกูลอู ผ่านมาหลายร้อยปีมีทายาทผลิดอกออกผล ความสัมพันธ์ทางสายเลือดมีความใกล้ชิดกันมาก เพื่อรับประกันความต่อเนื่องของยีนของตระกูลอู ให้มั่นใจว่าเด็กผู้หญิงที่ส่งให้ตระกูลอูมียีนที่ยอดเยี่ยม ตระกูลซ่งต้องค้นหาหญิงจีนที่ยอดเยี่ยมจากโลกภายนอกมาแต่งงานเพิ่มลูกหลาน เพื่อปกป้องความลับของตระกูล พวกเขาใช้ตัวตนปลอมเสาะหาหญิงสาวที่เหมาะสมจากโลกภายนอกเพื่อแต่งงาน เมื่อหญิงสาวให้กำเนิดบุตร พวกเขาจะหายไปจากโลกพร้อมกับเด็ก หากเป็นเด็กชายจะถูกพากลับมาเลี้ยงดูในฐานะตระกูลซ่งรุ่นใหม่ หากเป็นเด็กผู้หญิง เธอจะถูกเลี้ยงดูอบรมอย่างดีที่สุด หากเธอได้รับเลือกให้แต่งงานกับชายหนุ่มสถานะสูงตระกูลอู เธอจะนำความมั่งคั่งและโอกาสมาสู่ตระกูล หากไม่ถูกเลือกกับผู้มีสถานะสูง จะต้องถูกดูหมิ่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท้ายที่สุด แม้เป็นผู้ด้อยค่าตระกูลอู อย่างไรก็ยังเป็นสมาชิกของตระกูลอู ไม่อาจปล่อยให้เป็นโสดไปตลอดชีวิต แม้พวกเขาจะไม่มีอนาคต แต่อย่างน้อยต้องสร้างครอบครัวมีลูกหลาน เพื่อจะได้มีคำตอบต่อบรรพบุรุษ เพื่อรักษาความลับของตระกูลอู พวกเขาจะแต่งงานกับผู้หญิงจากตระกูลสายรองเท่านั้น บทที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ตระกูลสายรองเช่นตระกูลซ่ง เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่แต่งงานจะถูกเลือกโดยตระกูลอู เพราะความเข้มแข็งที่แตกต่างกันมากระหว่างสองตระกูล หญิงที่แต่งงานกับตระกูลอูจึงแทบไม่มีสถานะ เป็นเรื่องปกติที่พวกเธอจะถูกสามีรังเกียจ หรือถึงขั้นถูกฆ่าตาย แต่ตระกูลสายรองไม่กล้าตั้งข้อสงสัยหรือไม่พอใจ สำหรับหญิงสาวที่ไม่ถูกเลือกโดยตระกูลอู ตระกูลซ่งจะไม่ยอมให้พวกเธอออกจากครอบครัวแต่งงานสร้างครอบครัวใหม่ ต้องอยู่ในตระกูลซ่งและปกป้องความลับเก่าแก่หลายศตวรรษของทั้งสองตระกูลไปตลอดชีวิต ซ่งรูอี้เป็นผู้บ่มเพาะเพียงคนเดียวของตระกูลซ่งในรอบหลายร้อยปี อาจกล่าวได้ว่าเธอเป็นผู้บ่มเพาะเพียงคนเดียวจากตระกูลสายรองทั้งหมด ดังนั้น เธอจึงแบกความหวังของตระกูลซ่งทั้งหมด และซ่งรูอี้รู้ถึงความแข็งแกร่งของผู้ชิงฮุยและอิงจู เธอได้รับอิทธิพลอย่างลึกซึ้งจากตระกูล เธอไม่กล้าไม่เชื่อผู้ชิงฮุย เธอรู้แค่หากคิดเปลี่ยนชะตากรรมของตระกูล มีทางเดียวเท่านั้นที่จะทำได้ คือปรับปรุงความแข็งแกร่งของตนเอง และยังคงมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในผู้ชิงฮุย เมื่อความแข็งแกร่งปรากฏต่ออิงจู ตระกูลซ่งจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษมากกว่านี้แน่นอน และบางทีสักวันพวกเขาจะมีโอกาสหลีกหนีชะตากรรมของกลไกการเจริญพันธุ์ ความรับผิดชอบหนักหน่วงนี้ซ่งรูอี้จึงมีความภักดีต่อผู้ชิงฮุย หวังเพียงจะมีโอกาสสร้างความชอบให้ตัวเองมากขึ้น ครั้งนี้ทำเนียบผู้ว่าการให้เธอรับผิดชอบภารกิจถ่ายเลือดครั้งใหญ่ที่นี่เพียงลำพัง เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความไว้วางใจตัวเธอมากขึ้น เธอคิดกับตัวเอง ขอเพียงทำภารกิจนี้สำเร็จราบรื่นตรงเวลา ทำเนียบผู้ว่าการจะมอบงานสำคัญแก่ฉันเพิ่มมากขึ้น เมื่อนั้นจะเป็นโอกาสดีสำหรับฉันซ่งรูอี้ ขณะซ่งรูอี้คิดถึงอนาคตภายหน้าอยู่ในใจ ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงเคาะประตู ใบหน้ากลับมามีสติ ถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา มีเรื่องอะไร เย่เฉินพูดว่า ผู้ดูแลซ่ง ผู้บัญชาการสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชามาส่งข้อความ ส่งข้อความ ซ่งรูอี้กล่าวอย่างเหยียดหยาม เป็นเพียงผู้บัญชาการ ไม่มาพบฉันด้วยตนเอง กลับกล้าส่งคนมาถ่ายทอดข้อความ เย่เฉินรีบกล่าวว่า เรียนผู้ดูแลซ่ง สินค้ามีปัญหา อาจทำเสร็จไม่ทันกำหนดเวลา ผู้บัญชาการหยินไม่กล้ารอช้า เรียกผู้รับผิดชอบกองพันและกองธงมาปรึกษาหามาตรการแก้ไข จึงสั่งผู้ใต้บังคับบัญชามารายงาน คุณว่าอะไร ซ่งรูอี้โมโหทันทีเมื่อทราบว่าสินค้ามีปัญหา สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อความก้าวหน้าเธอ ขณะที่คิด เธอส่งพลังวิญญาณออกตรวจสอบ สัมผัสได้ว่าหยินเซียวหยางอยู่ในอาคารสำนักงานแห่งนี้จริง ผู้นำทหารมาองครักษ์หลายคนอยู่ร่วมกับเขา ดังนั้น เธอใช้พลังวิญญาณเปิดประตูทันที มองดูเย่เฉินนอกประตู พูดอย่างเย็นชา บอกมาให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น หากมีสิ่งใดส่งผลต่อความคืบหน้า ฉันจะตัดศีรษะผู้รับผิดชอบเป็นคนแรก แม้ซ่งรูอี้อายุไม่มาก แต่เธอถือว่าชีวิตมนุษย์ไม่มีความสำคัญตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่เธอเกิดมาโหดเหี้ยม แต่เธอรู้ดี ตระกูลอูถือว่าชีวิตของคนตระกูลซ่งไร้ค่ามาโดยตลอด เมื่อเติบโตขึ้น เธอบังเอิญได้ยินเรื่องฆาตกรรมหญิงจากตระกูลซ่งที่แต่งงานกับตระกูลอูไม่น้อยกว่าห้าครั้ง คนเหล่านี้ล้วนเป็นผู้อาวุโสของเธอ สาเหตุพวกเธอถูกตระกูลอูฆ่าล้วนเป็นเรื่องไร้เหตุผล บางคนเป็นเพราะไม่สามารถให้กำเนิดเด็กชาย บางคนแท้งโดยไม่ได้ตั้งใจ บางคนถูกสามีรังเกียจ และบางคนเพียงเพราะอ้วนเกินไป ขณะที่ตระกูลซ่งถูกปฏิบัติเช่นนี้ ตระกูลซ่งกลับทำร้ายผู้หญิงจากภายนอกย่ำแย่ยิ่งกว่าที่ตระกูลอูปฏิบัติต่อผู้หญิงตระกูลซ่ง พี่ชายใหญ่ของซ่งรูอี้ปลอมตัวตนสู่โลกภายนอกหาหญิงสาวเหมาะสมเพื่อผลิตทายาท ตอนแรกเขามีลูกกับผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อผู้หญิงคนนั้นพบว่าพี่ชายใหญ่มีอีกครอบครัวในเมืองอื่น กลับถูกพี่ชายใหญ่เธอฆ่าตาย ผู้หญิงคนนั้นถูกพี่ชายใหญ่ของเธอฆ่าก่อนจะมีเวลากล่าวหาเขาด้วยซ้ำ เหตุผลนั้นง่ายมาก ทั้งพี่ชายใหญ่และตระกูลซ่งไม่อาจรับความเสี่ยงใดๆ ความตั้งใจเดิมของพวกเขาคือรอจนผู้หญิงคนนั้นคลอดบุตร เมื่อเด็กอายุหนึ่งขวบจะหายตัวไปพร้อมกับลูกของเธอ ดังนั้น เธอจึงถูกฆ่าเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต ซ่งรูอี้อยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ การฆ่าผู้คนไม่ส่งผลต่อภาระทางจิตใจกับเธออีกต่อไป สถานะทหารม้าองครักษ์เหล่านี้ด้อยกว่าตระกูลซ่งมาก เป็นเหมือนกลุ่มทาสในบ้านที่ได้รับการเลี้ยงดูจากพวกชิงหุ้ย แน่นอนเธอไม่สนใจใยดีความเป็นความตายของพวกเขา เมื่อทำให้ขุ่นเคือง ก็แค่ฆ่าพวกเขา เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อเห็นใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ใบหน้าอ่อนเยาว์ รูปร่างหน้าตาและชุดที่แตกต่างจากโลกภายนอก จับคู่กับเจตนาฆ่าที่นองเลือด มองดูน่าตกใจจริงๆ เมื่อเห็นเย่เฉินไม่ตอบคำถามภายในสามวินาที น้ำเสียงซ่งรูอี้จริงจังมากขึ้นทันที จ้องไปที่เย่เฉินพูดอย่างดุดัน ถ้าคุณไม่ตอบโดยเร็ว ฉันจะตัดศีรษะคุณก่อนค่อยไปถามคนแซ่หยิน เย่เฉินพูดไม่ออก มองสีหน้าบูดบึ้งของซ่งรูอี้ หัวเราะเบาๆ สาวน้อย คืนนี้ดื่มไปหลายถ้วยหรือ เมามากจนคิดจะตัดศีรษะพี่ชาย